ดีครับผม มื้อนี้พามา หว่านปุ๋ยนะครับผมกับทีมงานนั่น ทีมงานอย่างนี้ <laughs> โอ้โหพี่น้องครับ ต้องแบกเข้าไปนะครับผมเนี่ย ไปแล้วครับย่างไปแล้ว จุกจุกจุกโอ้พี่น้องครับ อันนี้หน้าครับกล่องครับหน้า เร็วครับเร็วครับ อู้ฮอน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  นี่ครับ จะให้ประธานกิตติมศักดิ์เสื้อเขียวยกก่อน
เอาคือเบียร์
เทสก่อน มันจะแวกปุยไฟ จีเลยเนี่ยโดยจะทุเลย
เดี๋ยวดิ โดน
นี่ครับ ไปแล้วครับผม ใส่ชุดพราง มาหว่านปุ๋ยครับ <laughs> นี่ครับไปแล้วครับผม นี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้วมาแล้ว ทีมงานหิวโซ่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมมาแล้วครับ โอ้ ขยันครับผมขยันครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวทาน ที เสร็จแล้วครับนี่ครับผม กับแบกมาหอดแล้วครับเหลืออีกอันหนึงจักผู้ใดโชคดีนะครับผม สงสัยคนใส่อันชุดลายผ้านะครับที่โชคดีครับท่าน เป็นมาซีลดความอ้วนนี่พี่น้องตื่นพูด10 โมงวันนะ <laughs> ปุ๋ย ประมาณ 2-3 กระสอบนะครับผม นี่ไรนี่เอ็ม เอาไว้นี่ไร นี่ไร4 ไร่ครับพี่น้อง อยู่อำเภอภูสิงห์เนี่ยครับผมสวนเนี่ย เอามึงกระเทพปุ๋ยตัวนั้นบางอันนี้
จะโดนเลยจะโดนจ้ะ
เปิดยิงกันตา
ห มาหมูก็
ปักตะเปิดตะกองมันนี่
เป่า
<laughs> นี่นะครับผม อันนี้เราเฮ็ดงานได้ทุกแนวครับ นี่ครับอันนี้ปุ๋ยเฮ้ามาเอาผสมเองครับ มันก็เลยแบบมีคุณค่าทางอาหารหลาย
ช่วยจังไงครับช่วยจังไง ฮะ
ฮะ
20 20 20บ่
บดแล้ว
อันนี้ผสมมาแล้วเหรอ
ผมเองครับว่า
อันนี้2 เศร้าไม่20
ใช่
คนละคู่คนละคู่ไงโยนเลย
เอา
กดได้นี้
นะเพื่อถ้วยกินไอ้เพเหรอ
หมอเฮก็หมอจากกงไทยตัวเองโต
โอ้ เออจอบนู้ โอ้พี่น้องมันด่าผม
หวานกวันอยู่ให้เจ้าของ
ไอ้ขาตัวเบรกใหม่หอยตรงเนี้ยเดี๋ยวเลย
โอ้คู่ใหญ่เถอะ
คือไงของชิน
ชิ้นอันวานผู้เดียวก็เสร็จแล้วมั้งให้เนี่ย
แถว
น่ารู้
เราวุ่นจับตัวเองเวลาง้อยอีกละ เมื่อกี้ดิ้งซัวชินเผง้อย
สีดำคืออะไร
ฮะ สีดำฟอสฟอรัส สีขาวยูเรีย
โพเตมัส
นี่
สีส้มคือโพแทสเซียม
เข้าไปกระสอบ สีดำอินซี่ดิ
สีดำอินทรีย์
ฮะอีซี
สีดำอินทรีย์
ทำไมโพแทสเซียมเอ้ยสีเหลืองสีเหลือง
โอ้ย
สีเหลืองฟอสฟอรัส
ซี่
โอ้อาจารย์มาจากไหนเนาะ
จะเสื้อมาได้
สีเหลืองนี่
มือ
ปกติมันเป็นสีดำเลยฟอสฟอรัส
มือแถวไปคลุก เอามือแถวมันกล้อง
นี่กระสอบนี่
สีดำ
นี่ครับ
เอามือแถวมันกล้องมันกล้อง
ปุ๋ยชีวภาพ
เอามือกล้อง
ไปมันกล้อง ไม่ได้คลุกอยู่
ไปครูก็จะทิ้งโดนเลย
ไป ไปคลุกไปคลุกอยู่ดิ
ยาวไปเลย
ชอบอ่ะ
อยู่อ่ะจ้าเชี่ยงอ่ะเดี๋ยว
เออถอดย้วน
อ๋อ
เบงย้วนไป
พี่น้องครับ
ไปคลุกอยู่กล้องกล้องแกนเลย
โปโด
ไปคลุกเชื่อ
โดกระสอบ
จ้าที่
บ่โปก็กินโดกระสอบจ้ะเลย ไอ้กระสอบวนโป
นี่ครับ เอาเข้าไป
ของหลายเสื้อ
ไปคลุกรอ
นี่
กระสุน ยานวะลงไปในมือ
แม่ว่าเลย
เออมันสุดจัด พอดี
คิดเดี๋ยวเพียวไทยจานนะ
ไปลูกค้า เรียกไปลูกค้าจะรอเป็นกลอน
กระนางมุกให้ คุยเรื่องกระนางนี่
โตกันนามุเจ้าเคยโดอ่ะ
นี่ไอ้ประเด็นเราหมอกนี่ยากอยู่มาจัดอยู่
โอ้ย ปลาป้อง เข็ดเลย
เปิดมาปั้งนะ
บนแน่ ฟังแน่ตู้บนเกลปืดตกกับเจ้าบิน
เอาบืนเลย
อะไรมา
นี่
เกตนาไอเกตอมาแล้ว
นี่จ้อยกิน
ข้างหลัง
กระดานเนี่ย
นี่ใช่
ไอ้คนละเทไอ้คนละกระสอบเลย
เสมอ
ก็ไป
ก็มือกลองไอ้ไปคลุกนะ
กี่อาชีไปคลุกเกินกี่
เพื่อที่ไอ้เรามาเพื่อแอร์ใส่ทางซีน
โอ้ไปได้เลยโอ้ ลูกคู่เอ้ยโอ้อันนี้กระสอบแล้วก็จ้าเลย
นี่ใช่เลียใส่อันบุญ
คิว
อันในเบอร์แถวพอดีไหมเนาะ
คิว
เบอร์แถวอันนี้ก็
เบอร์แถว ที่แต่เวทลูกเนี่ยก็ที่ไป
ไอ้เจ้าตู้เลย
มาแค่ที่นี่
เจ้าไหน
ก็ไอ้หลังบึนอะไรก็ไปคลุกอันนี้สด ลืมนะ
แน่แน่
แค่นั้นไม่แถวจีชิมกันมานะ
ห้าแถว
แค่ดี
ห้าหรือหก
เลอะแน่โดนละ ไอ้นั่นไม่แถวชิมดำนาก็เจ้าโดนกิน
ไอ้เจ้าตู้เลยก็มาในเกเทียดเลย
ที่แก
เจ้าตู้ก็เลย
อันนี้เป็น
นี่
ก็เรียบแน่
เวลา
อันนี้ครับผมอันนี้
จ้าน้องเกี้ยพอก็เที่ยวดิโอ้ย จ้าง
แน่เลยจ้ะ
เต้ไหม จ้าแต่โก้เลยนึกว่ามาชื่อ นี่
เออ
ตัวล่องไงนี่
นี่ครับผม
บึงแนวอย่างบึงแนวอย่าง
ไปกันดี
ใส่ห่างบายมันก็บ่กินปู
เดี๋ยว
ไปลูกไป
ที่ไทยเบิ้ง อาชินจัดการครับ อาชินก็ไม่จัดเลยเด้อ ครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับ เข้าปากเลย โอ้โหปากนี่ น่ากิน นี่ครับ อันนี้เป็นวานปุ๋ยนะครับผม เอาละครับผม ทีมงานสะออนทั่วครับ อันนี้รอบสองนะครับผม โอ้ เราบอกเราหมดกำลังกันพี่น้อง อ๋อ เราเจอตัวเราเจออันนั้นเนี่ย ไม่ได้เจอสองเศร้าเลยเอาบ่มีกำลังเฮ็ด นะคุกลุงเล็กอันไหน มีตัวนั่นอยู่
นี่คือ
นี่ไงจะเงาะจับอยู่ใช่ เกิดกำลังอีกที โอ้โห น้อง เลยจะแอบชิ้น อันนี้ได้ครึ่งให้นะครับผมมาอยู่นี่หอนนี่ครึ่งให้ก็ไปสิไปพูดอีกน้อยนึงครับผม นี่ครับ มีกำลังบ่ล่ะ โอ้ คือครับ คือสิได้ถอนอีกบ่ <laughs> กลับไปย่านหมดสองอยู่เนี่ย สองขวดน้อยอะพี่น้อง
ต้องพอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหมนะเอาตาถูกพอดีเลยมั้ย
แน่นอน
มาให้จีต้อง
ตอนกรอบก็
เอาไปตอนนี้เด้อถูกเกอ พี่น้องอาจจะมีภาษาแบบต่างประเทศนิดนึงนะครับผมโอ้มันก็เฮ็ดบันอันแท้ขี้หายแท้พี่น้องเฮ็ด <laughs> ให้ หน้าข่อยให้ข่อยบอก เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวหน้าข่อย ให้ข่อย โอ้ นี่ครับเบิ่งครับผม จักอันหว่านปุ๋ยหรือว่าอัน นั่นนะครับผม เอาแค่ให้หมดคู่อันม้อเนี่ยหว่านแบบนี้ <laughs> พูดครับพี่น้องครับ มันที่เหลืออยู่เท่าไหร่กระสอบหนึ่ง เหลืออีกสองนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น ได้เครื่องให้นะครับผม แล้วนะครับพี่น้องครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ปิดคอร์ดปิดท้ายแล้วครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อ เป็น ขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม